ยายมีอมยิ้มให้เอง มันเป็นอมยิ้มวิเศษ
นึกถึงอดีตแล้วเราจะย้อนไปได้เหรอ
ร้องให้พี่เจ็บตัว ร้องเพลงนี้ให้ได้ถ้าร้องเพลงนี้ไม่ได้มันจะเอารุ่นได้ไงมันจะต้อง
ไอ้มาร์ค เจอฉันแน่ไอ้รุ่นพี่นีโอ ผมอยากโชว์แล้วครับ
ว้าวมันใจมาก
ไม่ได้น้องอ่ะ พี่แย่เลยอ่ะขอบคุณมากน้องขอบคุณมากไม่เป็นไรพี่อย่างนี้อดีตก็ถูกแก้ไขแล้วกลับไปปัจจุบันดีกว่าเรา
Laneige Let It Glow ซีนป่วนก๊วนผิวปังซีซั่นสามตอนงานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
เฮ้ย โอ้ย ทำไมชีวิตมันเหงาอย่างนี้วะ ทำงานก็เหนื่อย ยิ่งอายุเยอะเนี่ยเพื่อนก็หายหมดเลยแฟนก็มาไม่มีอีก เหงาก็เหงา ใครอยากเป็นแฟนเราก็ ดี เอ็ม มาได้เลยนะเว้ยไม่ต้องรอ โสดจริงนะ เพื่อนสนิทก็ไม่มีอีก เฮ้ย On this day วันนี้เหรอ เฮ้ย วันนี้มันวันงานแต่งณนนท์นี่ เพื่อนสนิทของเรา เพราะเหตุการณ์ในวันนั้น ทำให้เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับณนนท์ในวันนี้ แต่ว่า วันนั้นเราทำอะไรไปนะ
เมื่อไหร่จะมาวะ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
มาละ
เฮ้ยขอบใจมากด้วยที่มา
เฮ้ยต้องมาอยู่แล้วดิมึงเป็นเพื่อนสนิทกูอะกูยินดีกับมึงนะเว้ย
ขอบคุณมากมึงขอบคุณมาก
งานใหญ่โตมากเลยอะ
เออแขกผู้ใหญ่ก็มาเยอะแยะเลย
เฮ้ยพ่อมาด้วยพ่อสวัสดีครับ
แต่
สวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีลูก
สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับพ่อ
ดีใจกับลูกพ่อ
วันนี้ มึงเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกูนะ
เออ ได้ดิแต่ว่ากูช่วยอะไรไม่ได้เยอะนะกูตื่นเต้นอ่ะให้
เฮ้ยกูกูไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยอ่ะมันก็มีแค่มึงนี่แหละ อันนี้เรื่องจริงด้วยไม่ใช่ในบทอันนี้เรื่องจริงด้วยไม่ใช่ในบทด้วย เนี่ยกูเดี๋ยวกูฝากไว้กับมึงนะ
เฮ้ยไม่ดีหรอกเพื่อนฝากไว้ที่พ่อได้ไหมอ่ะกูกลัวมันหายอ่ะ
เอ้ยพ่อพ่อเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ให้เขาอยู่ข้างล่างแหละมึงแค่หายใจเขาก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะอ่ะมึงกูฝากแหวนไว้กับมึงนะแหวนวงนี้สำคัญกับกูมากเลยนะเว้ยมึงต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีนะเว้ย
สำคัญมากเลยเหรอ
สำคัญมากเลยมึง
โอ้ย
มึงห้ามทำแหวนหายนะเว้ย มึงห้ามไปเมากินเหล้าแล้วทำแหวนหายไม่ได้นะเพื่อน
มึงยิ่งพูดกดดันเงี้ยกูกลัวทำหายอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยกูไว้ใจมึงยังไงมึงก็เป็นเพื่อนของเดียวกูอยู่แล้วกูฝากด้วยนะเว้ยเดี๋ยวกูไปดูงานตรงอื่นก่อน
เออก็ได้
ได้ฝากด้วยเว้ยอย่าหายนะเว้ย
ขอบคุณที่ไว้ใจนะเพื่อน
ทางไหนทางนี้โอเค
กูไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ มาไว้ตรงไหนดีอะ
เฮ้ยมาร์ค
เอ้า
มึงมายืนหน้าหงอยมาตรงนี้คนเดียวเนี่ย
นนนท์มันฝากแหวนไปที่กูแต่กูกลัวหายกูตื่นเต้นกับงานอะ
เฮ้ยมึงมั่นใจหน่อยดิวะ
โอ้ยมีแต่คนบอกให้กูมั่นใจกูทำไม่ได้หรอก
กูมีวิธีให้มึงนะเว้ย เวลากูตื่นเต้นตื่นเต้นแบบเนี้ย กูชอบกินเหล้ามากเลยแล้วกูจะกล้าทำแม่งทุกอย่าง
เฮ้ยแต่ถ้ากูเมาอ่ะ
มันแค่บิวบิวเหี้ยคืนนี้อีกยาวไกลเพื่อน
เออก็จริงของมึงว่ะสักแก้วสองแก้วไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ลองดูประจำของกูอยู่แล้ว
ประจำของมึงเลยเหรอวะ
อยู่แล้ว เรื่องเนี้ยกูถนัดบอกไว้เลย
กินกับใครวะ
แถวๆเนี้ยแหละ
เวลางานป่ะ อืมอ่ะเมื่อไหร่
เดี๋ยวกูกินเพื่อน
เอาสัก โอเคสักแก้วเดียวพอนะ
เฮ้ย ลองดูก่อน
ชนยังอ่ะ
โอเค
อันนี้ หนึ่งสองสามแล้วชนเลยนะ
อ่ะได้เลยหนึ่งสองสามอ่า แต่มึงดื่มไม่แข็งใช่ไหม
ใช่กูรู้ เดี๋ยวเมาอ่ะ
เออเอาเอาอีกมึงเอาอีก
เอาอีกเหรอ
มึงมั่นใจหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
เอาอีกเพื่อน ไอ้มา เครื่องเริ่มติดยัง
พอหวานหวานแล้ว
อีกแก้วหนึ่ง
อีกแก้วเหรออีกแก้วหนึ่งพอแล้วนะ
อีกแก้วหนึ่งได้อ่ะมากินอีกน้ำอีกเพื่อน เริ่มยัง
มาแล้วเริ่มมาแล้วว่ะ
ไม่จริงเพื่อน
ยังอีกเหรอ
ยังแก้วต่อไปเลยเพื่อนเอาอีกเอาอีกไอ้มาร์คเมาอีกเมาอีกอีกแก้วไว้เพื่อน
ไอ้แก้ว บอกเลยสดชื่นสดชื่นสดชื่น บอกเลยอึกแรก ลืมลูกลืมเมีย
คำต่อไป
ลืมลูกลืมฝูง
เออ แล้วก็
มึงไก่มึงไก่อ้าว อยากอยากหมดเลยอะ
โอเคหมดเลยเพื่อน
ไอ้โบ๊ทขออย่างหนึ่ง
จริงๆว่า ว่าไง
จบงานวันนี้เสร็จแล้วพากูไปตรวจน้ำตาลตรวจน้ำตาลด้วย ที่นี่มันติดหวานนะเมาไวอะ
มึงพูดอย่างนี้เหมือนมึงจะเริ่มกึ่มๆแล้ว
แป๊บนะ
หืม
มึงแก้วเดียวมึงเมาเลยวะ
เฮ้ยกูกินไปกับมึงแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคเบิร์ด เออ อารมณ์ตี
เอาละค่ะณจุดจุดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ถึงเวลาที่เรียกว่าเป็นมงคลเวลาแล้ว ไหวไหมลูก
ไปครับพี่ต่อได้เลยสบายมาก
ขออนุญาตค่ะ เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ ขึ้นเวทีเลยค่ะ
เฮ้ยไอ้โบ๊ทกูมีอะไรอะบอก
เฮ้ยไปทางนู้น
เฮ้ย โทษโทษดี
นะ
ในวาระแต่งงานวันนี้เป็นเพราะความประสงค์ของพวกเธอที่จะแต่งงานกันพ่อก็จะให้ทั้งคู่ประกาศความยินยอมกันต่อหน้าของพระองค์และศาสนิกชนของพระองค์นะครับคุณณนนท์คุณจะรับคุณกระปุกเป็นภรรยาของคุณหรือไม่
เฮ้ยเพื่อน รับเลย
เออเออพ่อยังพูดไม่จบนะลูก คุณสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเธอ
เอ้ยอย่าซื่อสัตย์อย่างเดียวที่ซื่อนะโนนี่ ไอ้เรื่องบอกไปเลย ที่มึงทิ้งเด็กอะไปตั้งเยอะอะที่มึงโอนมาให้กูสี่ห้าคนอะที่ยอมเลิกกระปุกเบียร์บอกเขาไปความจริง
เออ
เฮ้ยอะไรพี่ ไอ้มาร์คมึงไม่เรื่องของมึงวะเนี่ยมึงขัดจังหวะทำไมเนี่ยไปต่อแล้วคุณพ่อ
โอเคลูกทั้งในยามทุกข์และยามสุข
เฮ้ยยามสุขมียามพฤหัสปะวะพ่อ
อย่า ในยามไข้และสบายดี
ยาม
จะรักเธอและให้เกียรติเธอชั่วชีวิตหรือไม่
รับครับ
คุณกระปุกคุณจะรับคุณณนนท์
มุ่งมุ่งอยากโดนอยากโดน ไอ้เพื่อนเอาให้หนักเอาให้หนัก เฮ้ยแต่ว่า ดูไปดูมาวันนี้กระปุกสวยจริงๆนะเนี่ย เนี่ยปกติเนี่ยไม่แต่งตัวสวยขนาดนี้นะเวลาผมเจอก็แต่งบ้าๆหน้าเฉยๆ เด็กมันนอกอะเอาพูดตรง
ทำไมเขาพูดแบบนี้ล่ะ นี่ธรรมชาติล้วนไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย
อันเนี้ย ไม่ใช่ธรรมชาติธรรมชาติเป็นแบบนี้ อันนี้ธรรมชาติ
เป่าแล้วก็หุบปากเลย
เพื่อนเรานะ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนเข้าโบสถ์มาได้ก็บุญแล้ว
เอ๊ะเพื่อนจริงปะเนี่ย
อย่าอย่าไปถือสามันเลยไอ้บ้า
ก็เมาอ่ะดูแลเพื่อน
มึงปากแล้ว
อ่าเดี๋ยวพ่อขอต่อนะลูกนะ
หน่อย โอ้ยเมาไอ้พ่อ
แหวนเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นเครื่องหมายของคำสัญญาที่พวกคุณได้ให้ต่อกันและกัน
เฮ้ยว่าถึงเรื่องแหวนแกเตรียมแหวนมาหรือยังอะเตรียมมาใช่ไหม
อยู่แล้วฉันรู้ใจเธออยู่แล้วเพราะว่าฉันก็เป็นเพื่อนที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยไม่เคยผิดหวัง
ไม่เคยผิดหวัง
เฮ้ยมาร์คแหวนกู
แหวนแหวนอะไรวะ
แหวนแต่งงานไง ไอ้บ้ามึงทำอะไรอยู่เนี่ยแหวนแต่งงานกูอะ
อ๋อ
แหวนลูก
แหวนอ่ะโอ้ยมันก็อยู่ ในกระเป๋านี่ไงไปไหนวะ ไม่มีว่ะเพื่อนแหวนไปไหนหมดไม่รู้อ่ะ
กูบอกแล้วไงว่ามึงทำแหวนหาย
อ๋อ อยู่ที่โต๊ะจำได้หาก่อนโต๊ะนี้แหละ เอ้ยนี่ไง ใช้ไปก่อนใช้ได้เหมือนกันเพื่อน
นี่มันฝาขวดน้ำมึงจะไปใช้แทนได้ยังไงมึงบ้าหรือเปล่า
เอางี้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นหัวพ่อมึงเล่นหัวพ่อกูไม่เนี่ย
เอ้ย นี่ไง ใส่ได้เหมือนกันใช้ไปก่อนเถอะนะ
ไอ้มาร์คนี่มันอะไรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันใช้ไม่ได้แหวนกูอะ
เอาตรงๆว่ากูทำหาย
มึงทำหายเหรอมึงทำหายเหรอ ไอ้มาร์ค
โหเราไปฝากแหวนแล้วคนนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้ย
ทำไมนนฝากแหวนกับเพื่อนแบบ
เพื่อนมันเพื่อนมันไม่มีประโยชน์อ่ะถ้ามีคนอื่นคบคนอื่นไปแล้วแหละ แต่มันไม่มีใครแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยว
ประโยคที่บอกคบคนอื่นเหมือนจริง
เราจะได้แต่งไหมวันนี้
เอาละค่ะขอเชิญนะคะเพื่อนเจ้าสาวค่ะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ
พูดได้ด้วยอ่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องสวัสดีแขกผู้กินเขียด แขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีเกียรติ
ถูกแล้ว
คือ คือเป็น เป็นอะไร
ดูใกล้ๆค่ะ
โอเค ก็คือในฐานะที่เป็นเพื่อนกระปุกอะนะคะมาตั้งแต่สมัยเรียนมหา มหาลัยอะนะคะก็คือเราอยู่ด้วยกันมานาน วันนี้มาถึงวันที่เพื่อนแบบประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งละกันแต่ว่ามึงก็คงลงนรกนรกไปแล้ว ประสบความสำเร็จก้าวหนึ่งยินดีด้วยทั้งสองคนค่ะขอบคุณมากค่ะรักนะ รักเนอะ
คือต้องพูดอะไร ดีใจ แล้วก็ภูมิใจในตัวแกมากถ้าไม่มีแก ไม่รู้ฉันจะได้เจอกับนนนี่ ผู้น่ารักของฉันไหม ต้องขอบคุณแกมากจริงๆที่มาเป็นแม่สื่อให้ฉัน เป็นแม่สื่อขอบคุณมากจริงๆ
คือวิญญาณ
ขอบคุณเพื่อนเจ้าสาวด้วยค่ะ
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริง
ๆหรอฉันว่าแกเลือกผิดนะ เอาล่ะค่ะในเมื่อมีเพื่อนเจ้าสาวแล้ว ขอเชิญเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อย ไหวไหมลูก
พาเพื่อนไปโรงพยาบาลไหม
มันดูไม่ไหวเลยอ่ะ
ฮัลโหล test โด test โด สวัสดีครับ ชื่อมานะครับเป็นเพื่อนนนท์ครับ ถ้าใจถ้าใจเธอนั้นยังว่า ก็ดีใจกับเพื่อนนนท์นะครับที่เลือกน้อง
เสียงเป็นอะไร
เมาเมา ที่เลือกน้องกระโปงกระโปงมา
โอ้โห
ที่เลือกน้องกระปุกมาในวันนี้เพราะเพื่อนผมเนี่ยทิ้งไปทั้ง
น้องกิฟเชอรี่
น้องวายอีกตั้งมากมายที่เพื่อนทิ้งไป น้องแอนน้องหันน้องสักน้องจวบก็ทิ้งไป
สาวๆที่พูดไปผมพูดแค่หนึ่งส่วนสี่ จริงๆมีอีกเยอะที่ยังแบบว่าไม่ได้พูดถึง อยากให้มีความสุขในชีวิตหลังแต่งงาน แล้วก็มีเมียแล้วเรื่องผู้หญิงก็ เบาลง คนไหน
ไอ้มาร์คมึงอยู่ได้แล้วมึงเมามึงเลือนแล้วเนี่ยมึงลงไม่ได้แล้วป่ะ
นี่กูกำลังอวยพรมึงอยู่เนี่ย ก็ขออวยพรน้องกระปุกให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาที่ถ้าไอ้นนท์ไม่ขอแต่งงาน โดนโดน อยากอวยพรสิ่งสุดท้ายแล้วกัน นี่ไอ้หนูมัน
อืมไปด้วยกันไหม
ไม่
ไม่กลัว
ไม่เป็นไรเธออยู่ในสายตาเขาตลอดเลยไป
ไม่ต้องกลัวเพราะพี่ทำอะไรแน่นอน
ไม่ทำ
ไม่ทำอะไรแน่นอน ก็จะขออวยพรให้เรากระปุกนะ มี ลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง หัวปี หัว
โทษนะมึงจะพูดอะไรมึงพูดมาเลย กูรู้ทุกประโยค
ง้างอยู่ หัวปีท้ายปีเลยนะ และสุดท้าย
อุ้ย ดูดีๆมันเป็นผึเป็นอะไร
ไหวปะเนี่ย กลับไหมกลับก่อนไหม
ตั้งแต่งานเริ่มเลย มึงไม่เคยเมาเหรอ งานพังพินาศ เละเทะเมื่อกี้ที่อวยพรเจ้าบ่าวอันนี้ด่าส่งเพื่อนไหม
ฮัลโหล test โหล test
แล้วจะให้คบต่อเหรอ
คุณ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 ใจเย็นนะคุณใจเย็น
ไม่นนนนนี่ก็อีกคน ปลุกไม่ไหวหรอกนะนี่คือมันแบบเป็นวันสำคัญของเรามากเราตั้งใจมากแต่พอมาถึงปุ๊บ
เย่มาก
แล้วชุดนี้สั่งตัดมาจากแบรนด์ระดับโลก มันเละแล้ว งานมันพังแล้ว
คุณไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการได้
ไม่พูดตามตรงนะนน เราคงต้องเลิกกัน ปุกไม่แต่งแล้ว งานวันเลยวันนี้แข่งซ้ำแข่งซ้ำค่ะกับ
ไอ้บ้ามึงทำอะไรของมึงเนี่ย งานแต่งกูพังหมดแล้วเนี่ยแล้วมึงทำให้แฟนกูทิ้งกูไปด้วยเนี่ยกูว่ามันหนักเกินไปแล้วนะเว้ยหลังจากนี้มึงกับกูอะหยุดกันหยุดกัน
เฮ้ย
ตามไปพ่อ
อ๋อ เราจำได้แล้ววันนั้นน่ะ เราไม่มั่นใจอะไรเลยจนเราดื่มมากไปทำให้เมาและยังไปอ้วกใส่กระปุกอีกอะ เขาก็เลิกกันงานแต่งก็พัง นั้นนนท์ก็มาเลิกคบเราอีกเพราะความไม่มั่นใจของเราแท้ๆเลยอะ เราต้องกลับไปแก้ไขอดีต เฮ้ย วันนั้นเราไม่มั่นใจ วันนี้เราจะลาเนตไปด้วย ไปกับพ่อนะลูก เอ้า
เอ้าเอ้ยขอบใจที่มาเพื่อนขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมาก
เฮ้ยงานมึงต้องมาอยู่แล้วดิวะกูเพื่อนคนเดียวของมึงอ่ะ มึงตื่นเต้นไหมเนี่ย
อ่ะ ตื่นเต้นมากเลยว่ะงานสำคัญของกูเลยเนี่ย
เฮ้ยเข้าใจใจเย็นๆค่อยๆหายใจมึงไม่ต้องตื่นเต้นมากกูเป็นเพื่อนสนิทมึงอ่ะมีกูอยู่อย่าไปกลัว
เออแขกผู้ใหญ่ก็มาเยอะแยะเลย
เอ้าพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีลูก
เพิ่งมาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้พ่อ
วันนี้ก็กูฝากมึงเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วกันนะ เนี่ยกูเดี๋ยวกูฝากไว้กับมึงนะกูฝากด้วยแล้วกันนะ
เออได้อยู่แล้ว
กูสำคัญมากเลยนะเพื่อนกูเลือกมึงเพราะกูไว้ใจมึงนะ
มึงไม่ผิดหวังแน่นอนมึงเชื่อใจกูได้
เออ อันนั้นอะไรวะเพื่อน
อันนี้เหรอ อันนี้นะเว้ยคือ Laneige Bouncy and Firm Eye Sleeping Mask Sleeping Mask สำหรับรอบดวงตาตัวใหม่ล่าสุดของ Laneige ไว้เพื่อนที่จะช่วยเนี่ยเพิ่มความกระชับและช่วยลดความบวมรอบดวงตาพร้อมช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวในช่วงค่ำคืนเว้ยจะได้ไม่โทรมเวลามางานอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะมั่นใจได้ยังไงวะเพื่อน
อยากรู้ไหมว่าใช้ยังไง
ยังไง
แค่ทา Bouncy and Firm Eye Sleeping Mask นะทิ้งไว้ตอนกลางคืนก่อนนอนไม่ต้องล้างออกตื่นเช้ามาก็จะมีผิวใต้ตาเด้ง firm ชุ่มชื้นได้เลย วันนี้นะวันสำคัญของมึงกูไม่
ขอบคุณมากเพื่อน
นี่นะเพื่อนเดี๋ยวท้ายดู แค่นี้ ก็มั่นใจแล้ว มึงไปเตรียมตัวเหอะมาแหวน
ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน
ได้เลย
หล่อจังเลยค่ะ เพื่อนชอบ
เพื่อนชื่ออะไรครับ
เราชื่อเพื่อน
เฮ้ย ไม่ทันอะไรรอซะแล้วเพื่อนเรา
เฮ้ยนิดหน่อยสาวๆแซวไปงั้นแหละ
มานานยังวะ
เพิ่งมามึงอะ
เนี่ยเพิ่งถึงเลย
เออดื่มมาละซะหน่อย
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
มันตื่นเต้นนิดหน่อยว่ะกูว่าถ้าแอลกอฮอล์ได้ช่วยเนี่ยก็คงทำให้งานสนุกขึ้นอ่ะ
ดีงั้นอย่ามึงเปิดก่อนเลย
เปิดก่อนเลยเหรอ
เออ
เปิดใครอ่ะ ไม่ไม่แล้วเขาเอาเปิดยอไม่เจอกันหลายปี
นั่นแหละสมัยเรียนก็แกล้งกูเยอะไง
มา ระยอง
ชน ดีนะไว
เหมือนเดิม
เฮ้ยมึงกินอีกดิ
อีกเหรอ
เอ๊ะนี่มาพร้อมกูเลยหมดแก้ว
ได้เลย
ตลาดตลาดตลาดชน เฮ้ยยกกูดกให้ดูอีก
เฮ้ย
เฮ้ยดกดกคืออะไรคะ
ยก
กระดก
กระดกเฮ้ยพูดดีๆเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ เพื่อนเวลาเริ่มจะเมาจะออกลูก อ่ะหมดแก้วไป มึงแข็งขึ้นเยอะเลยว่ะ เฮ้ยกูว่ามึงพอแล้วมั้งกูว่ามึงเมาแล้วล่ะไม่ไหวแล้ว
กูไม่เมาเว้ย ถ้ากูเมากูจำข่าวเมื่อเช้าได้หรอ
ข่าวเมื่อเช้าข่าวอะไรวะ
มึงข่าวสลดมึงอยากอยากฟังเหรอวะ
เอาสักนิดนึงอะ
คนข้างแม่งบุกแทงถึงบ้านเลยเว้ย
เฮ้ย
สองตัวบนร้อยคูณร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้อันนี้หวยน้องหวย
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะ ถึงเวลาที่เออมงคลแล้วครับขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
เฮ้ย
คุณณนนท์ คุณจะรับคุณกระปุกเป็นภรรยาของคุณหรือไม่
เฮ้ยเพื่อนวันนี้มึงหล่อมากเลยว่ะ
รู้แล้วจะรักเธอและให้เกียรติเธอชั่วชีวิตของคุณหรือไม่
รับครับ
คุณกระปุก คุณจะรับคุณณนนท์
รับค่ะ
แหวนเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่สิ้นสุด และเป็นเครื่องหมายของคำว่าคำสัญญาที่พวกคุณให้แก่กัน
วิว่าถึงเรื่องแหวนแกเตรียมแหวนมาหรือยังอะเตรียมมาใช่ไหม
อยู่แล้วจ้ะฉันรู้ใจเธออยู่แล้ว
แหวนนะแหวน
นี่เพื่อน
โห
ปิดฟัง นี่
โหเฮียเบี้ยวเชีย ขอบคุณมากเพื่อน
สวมแหวนเลยลูก
เฮ้ยตื่นเต้น
เพื่อน ขอบคุณมากนะเว้ยถ้าไม่ได้มึงดูแลแหวนให้กูอะงานแต่งวันเนี้ยพี่หน้าแน่เลยว่ะ
อะไรวันนี้กูมั่นใจเว้ยยังไงแหวนก็ไม่หายหรอก
เอาละครับขอเชิญเพื่อนเจ้าสาวครับพูดความในใจถึงเจ้าสาวหน่อยครับ
ก่อนอื่นต้อง สวัสดีแขกผู้มีแขก แขกผู้มีแขก แขกผู้เกียรติท่านนะคะคือ ในฐานะที่เป็น เพื่อนเจ้าสาวค่ะคืออยู่ด้วยกันมานานมากตั้งแต่ มหาลัยวันนี้ก็ถึงเวลาที่เพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว อยากจะให้เพื่อนแบบ โชคดีแล้วก็ให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปเลยละกันค่ะ
คือซึ้งใจอ่ะถ้าไม่มีแกนะป่านเนี้ยฉันก็คงจะไม่ได้เจอกับนานนนี่ ที่น่ารักของฉัน ขอบคุณแกมากเลยนะที่แกช่วยเป็นแม่สื่อ
แม่แม่สื่อ แม่สื่อ
ช่วยเป็นแม่สื่อให้ ขอบคุณมากจริงๆนะ
คือฉันเห็นเลยตอนแรกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟิสิกส์เข้ากันมากอ่ะ
อย่าให้รู้นะไปแอบนัดกัน
งานแต่งกูมีคนปกติหรือเปล่า
เอาเชิญเพื่อนเจ้าบ่าว
ครับผม ครับก็สวัสดีนะครับผมมานะครับแล้วนนท์จะบ่นถึงผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา
ลักษณะลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
ก็กระปุกนี่แหละครับ คือ เขาบอกว่าเขาชอบในความเป็นกระปุกทุกอย่างเลย ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนจะเข้ามาในชีวิตเขานะเขาจะ ไม่สนใจเลยครับ เขาจะรักแค่กระปุกเพียงคนเดียวเท่านั้น คนนี้แหละที่มีผลต่อหัวใจเขามากที่สุด ทุกวันนี้ผมเห็นเขายิ้มได้ผมก็รู้สึกว่าการรอคอยของเขามันสิ้นสุดลงแล้ว ต่อไปนี้มันคือการเริ่มต้นแล้ว
แป๊บนะอันไหนคือในสคริปต์อันไหนคือในสคริปต์ แล้วแล้ววันหนึ่งกูแต่งงานมึงจะพูดอย่างนี้เลยว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ อยากอวยพรให้ น้องกระปุกแล้วกัน มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง รักกันยืนยาว ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองหงอคง
กระบองยอด
ไว้ตลกนิดนึง แล้วผมจะให้มีรอยยิ้ม เพื่อนมีความสุขผมก็มีความสุขครับ
นนท์ เลือกคบเพื่อนได้ดีมาก มาร์คพูดดีมาก มาร์ควันนี้น่ารักนะ
พูดเรื่องจริงครับ
และนี่นะครับคือเพื่อนสนิทของผมนะครับ ถ้าวันนี้กูไม่มีมึงอ่ะกูแกวันนี้กูว่ากูไม่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะเว้ย
เฮ้ยกูเต็มใจอยู่แล้วกูเป็นเพื่อนมึงคนเดียวอ่ะแล้วมึงก็ชอบเขามานานแล้วด้วยอ่ะแล้วมึงสมหวังกูก็ดีใจมึงเว้ย อย่างนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วสินะ เราก็ยังมีเพื่อนสนิทอยู่และนนท์ก็ยังคบเราอยู่ ได้เวลากลับแล้ว
กลับมาแล้ว เฮ้ย โทรหานนท์ดีกว่า จะได้รู้ว่ามันคบเราอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมันไม่รับเลยอะหรือว่าไม่ได้ผล เฮ้ย ก็แก้ทุกอย่างอะ
เฮ้ยมาร์ค
เฮ้ย เอ้ยมึงขึ้นมาได้ไงวะ
ปีนขึ้นมาไง
เอ้า เรามึงไปปีนขึ้นมันไม่เข้ามาทางหน้าบ้านวะ
กูมาเซอร์ไพรส์มึงไง นี่กูลูกมาอวด นี่เป็นไง
ลูกมึงเหรอ
เออลูกกูไง
กับคนไหนวะ กับคนไหน
กระปุกไง
อ๋อ
กระปุกไงนี่มึงดูนี่ขนตายาวเหมือนแม่มันเลย
เออจริง หน้าเหมือนกระปุกเลยอะ
เออ
พอเรากลับไปแก้ไขอดีต นนนท์เลยกลับไปเป็นเพื่อนเราเหมือนเดิม แถมยังดูสนิทมากกว่าเดิมด้วย เพราะ Laneige จริงๆ ที่ทำให้เรามั่นใจได้ขนาดนี้ เฮ้ยเพื่อน
มึงพูดกับใคร
ไม่เกี่ยว ไม่รู้ดิ ตอนนั้นมีใครอยู่ปะล่ะไม่มี เดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ลูกฟังแล้วกัน
อ่ะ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 
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ ให้ฉันเข้าไป ดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างใน
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูกลับแล้วเมียตาม กูกลับแล้วเดี๋ยวเอาลูกกลับบ้านลูกกลับบ้านลูกกลับบ้านเมียตามเมียตามเมียตาม เพื่อน
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลยจ้า
คุณพี่
คนนี้หล่อมากอะคนนี้หล่อมากอะ
ไอ้ของปีไหนจะลูก
อันนี้น่าจะปี
ปีหน้านะคะพี่
ปีหน้าปีหน้าน่าจะเริ่มผลิตแล้วครับแต่ ช่วงนั้นน่าจะปีขาดมั้งครับ ไม่ชัวร์พี่
ตัวเนี้ยขายพันห้าแต่มีรอยตำหนินิดหน่อย แต่ถ้าอยากให้ลดราคา ก็มีตำหนิอีกนิดนึงอะ
เฮ้ย
ร้านนั้นมันฉีกเสื้อโชว์แบบนั้นเลยเลยอย่าไปกลัว
ตัวนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้เลยแล้วกันเฮ้ยน้องช่วยฉีกหน่อยเร็ว ตัวนี้มาทำไมอ่ะ
ฟังนะ ขอละขอละ